สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องวิพอร้านบ้านปัญญานะคะ วันนี้น้องวิพอพามาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ เป็นตู้พระเสากลึงปกติตู้พระเสากลึงเนี่ยที่ร้านมันก็จะเป็นแบบข้างในจะเป็นหมู่ 7 แต่ว่าวันนี้เป็นหมู่ 9 นะคะ คือหลังเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆอีกรอบนึงเป็นหมู่ 9 ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นท่อนล่างกับท่อนบน ท่อนล่างที่สูงประมาณ 80 นะคะ ท่อนบนอีกก็ประมาณเกือบ120 ก็ตู้พระหลังนี้ก็สูง2 เมตรนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ ความยาวของตัวตู้แม็กซ์สุดก็คือ 130 เซนติเมตรนะคะ จริงๆมันก็ประมาณ 129 ถึง 130 แต่ว่าเรามาดูตรงนี้ค่ะ จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้นะคะ ตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นตรงนี้จะเป็น9คูณ16 นิ้วนะคะ ตรงนี้ 9 แล้วก็ตรงนี้ 16 นิ้วนะคะสำหรับพระพุทธชินราชองค์นี้นะคะ เข่า ขนาดหน้าตักนะคะ หน้าตักคำว่าหน้าตักคือเข่าถึงเข่าอันนี้นะคะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ส่วนฐานเนี่ยก็คือใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับตัวน้องวิพอจะเห็นว่าพระองค์ใหญ่ แต่ว่าสามารถเข้าไปตั้งได้นะคะ รุ่นนี้ไม่มีกระจกนะคะคุณผู้ชมไม่มีกระจกเลยนะคะ จะเป็นการลักษณะของโชว์แบบเสากลึงแบบนี้นะคะ ก็มีไฟดาวไลท์อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นไม้สักแก่นะคะ มันจะมีไม้สักอปอไม้สักอ่อนไม้สักแก่ของเราเป็นไม้สักแก่นะคะ เดี๋ยวน้องวิพอเปิดตรงข้างล่างให้พี่ดูนิดนึงข้างบน สองบานสุดก็จะเป็นด้านล่างจะเป็น2บานเปิดแล้วมี2ลิ้นชักนะคะ มีติดกุญแจให้ด้วยแล้วข้างบนก็จะเป็น ถาดวางของไหว้ถาดวางของไหว้ต้องดึง2อันพร้อมกันแบบนี้นะคะ อย่าดึงข้างเดียวมันจะออกยากนะคะลืมบอกความหนานะคะ ความหนาหมายถึงว่าความลึกนะคะ อยู่ที่ตรงนี้ประมาณ62เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าสองหลังนี้มีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ส่งไปน่าจะ ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะเป็นสระแก้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องวิภามากแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่อันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ